สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ ช่องทางหวยเฮาก็สิ มา มาทำให้เบิ่งว่าเลขคู่เลขคี่ สูตรของทางช่องทั้งหมดก็จะเป็นเลขล่าง ของงวดวันที่สองพฤษภากะ เข้ามาที่เลขห้าเนาะ เลขห้า ผลรางวัลก็ออกอยู่ที่หกห้า นี่ ซึ่งงวดวันที่สองพฤษภาที่เราทำกันก็คือได้เลขคี่สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ก็เข้ามาที่เลขห้าก็คือหกห้า วงมาที่เลขห้า ซึ่งเข้ามาในหลักหน่วยของเลขล่าง ต่อไป ของงวดวันที่สิบหก สิบหกพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สังเกตเบิ่งยังไงก็คือว่า สังเกตอยู่ที่หลักหน่วยล่าง มันเป็นเลขหยังเป็นเลขคี่ อ่ะ คี่ เลขหนึ่งก็คือเลขคี่ ก็เอาเลขหนึ่งมาตั้งเลยก็ได้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า อ่ะ แสดงว่างวดหน้าก็ต้องเป็นเลขคี่อีกตัวนี้ อันนี้งวดหน้าก็สิเป็นเลขคี่ ไม่อยู่หลักหน่วย ไม่อยู่หลักสิบ ก็อยู่หลักหน่วยล่าง เนาะพี่น้อง เอาลองเฮ็ดเบิ่ง อันนี้ก็สังเกตง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ให้พี่น้องเอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าก็ตั้งแต่เฮ็ดมาก็มีผิดอยู่งวดนี้งวดเดียว บางงวดก็เข้ามาคู่กัน เลขคี่กับเลขคี่ บางงวดก็เป็นเลขคี่กับเลขคู่เนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ